ครับ
เนี่ยค่ะที่ให้ฝากทุกคนทำบุญเขาเป็นแบบหลายโรคมาก
หรอ
ค่ารักษา10,000 กว่าบาท
อืม
ต่อเดือนเหรอ
วันนี้น้องแก้วไปไหนมาบ้าง
ว่า
ไม่รู้แล้วแต่อาการ
ครับ
วันนี้เหรอคะไป
เลยอะ เธอดูดิ
ไหว้พระมหาพาพี่หมอเอกไป
นี่ได้ไหม
นี่ไง
ไลน์ขึ้นปะ
ไหนแป๊บนึงนะ เนี่ยได้ปะ นี่ไง
เอาใหม่เอาใหม่เนาะใช่ปะ
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
กดไลค์ก่อน
โอเค
เฮ้ยทำไม
เอาใหม่เอาใหม่โทษทีนะครับสัญญาณมันบ้ง
โอ้ยเจ๋งอ่ะพอกดแล้วมันจะเป็นรูปหน้าเราขึ้นมา
ใช่แต่ในนี้มันไม่คือมันไม่ถึงนะ
เนี่ยเห็นปะเห็นปะกดไลค์เต็มเลยกดไลค์ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เออเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยทำไมพี่เห็นด้วยอ่ะ
สนุกอ่ะ อุ้ยทำไมกดรูปกดไป
เออ
ไหนอะกดไง
นี่ไงกดเองได้เนี่ย
ทำไมมันไม่ขึ้นอะ
อะไรเหรอ
อยากกดไลค์ตัวเอง
ชลิดาน่ารัก อยากกดไลค์ตัวเอง
นี่น้ำใบบัวบก
เฮ้ยชลิดามาแล้วชลิดาวิจิตรวงศ์ทองมาจอยแล้ว
ทำไม่เป็นอะ
ก็กดดิกดตรงนี้ตรงที่คอมเมนต์น่ะนั่นน่ะ
มีอัปเดตนะ
จะไม่ได้อัปเดต
เอายาก
ชลิดาอย่าไปบอกใครเขาชลิดายังไม่รู้จักวิธีอัปเดตเลยอ่ะ
ไม่แหละมีน้ำไปแล้ว
แล้วเราก็กดไลค์ไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
มีน้ำไปแล้ว
เรามาสัมภาษณ์คนนี้บ้างดีกว่าเพื่อนภูผาบ้างดีกว่าครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหนึ่งครับ
อ๋อชื่อหนึ่งนะครับ
หนึ่งเขาไม่ยังไงหรอกหนึ่งเล่นเถอะ
แล้วพี่หมอเขินทำไมสัมภาษณ์เขาแล้วเขินทำไม
เธอหน้า
อืม
ชอบเด็กต่างประเทศ
โอ้ อยู่บ้านนอกครับ
โอ้ตาย
บ้านอยู่บางบ่อ
ต้องรีบเปลี่ยนมุมเลย
เขาเลยรีบเลยบ้านอยู่บางบ่อ
บ้านอยู่บ้านนอก
ครับเพื่อนคนนี้ผาคบนานยังอ่ะ ผาต้องแนะนำสิ่งดีๆให้เขานะเว้ย
คบ
ไม่เอาวัยรุ่นมา
เฮ้ย
มานานแล้วคนนี้
คนนี้เขามานานแล้วใช่ไหมครับ
อยากจะเลิก
เพิ่งเจอกันเมื่อคืน
อยากอาจจะใกล้เลิกคบแล้วแต่มันไม่ยอมไปสักที
มิ้นดูจริงจังมากน่ารักจังเลยค่ะรอพี่หมอตัวจี๊ดมานานแล้วค่ะ
เนี่ยของเรามันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเธอไม่เป็นไม่
FC พี่หมออุ๊ยขอบคุณครับ หล่อจุง
เธอ follow
หมออันนั้นหนูเหม็นนะ
เอาเหรอเออจ้ะน่ารักจังเลยค่ะ คือแก้วเธอจะร้ายทำไมเนี่ย
เนี่ยค่ะพี่หมอทำไมของหนูมันไม่ขึ้นข้างล่างแต่หนูอัปเดตแล้วอ่ะ
เออทำไมวะ
ไอ้ของมึง ขึ้นปะ
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปดูไลฟ์แล้วมันจะมีขึ้น
เออทำไมอ่ะ
อืมทำไม่เป็นอ่ะ
ใครมีคำตอบไหมครับ
Facebook
แก้วมิ้นชอบทั้งสองเลย
ไม่ชอบแว่นรุ่นนี้จังเลย
อ่า น้ำใบบัวบก
น้ำไม่โบโบก
แก้ช้ำใจนะคะพี่หมอ
โอ้ย
ของพี่หมอนะคะ ของพวกเราก็เป็นน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยหวานๆ
อันชัน
โอ้โห
เปรี้ยว
อ่ะรวมกันให้พอ
อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้อัปเดต
ต๊อปส่งมาถามว่าทำอะไรกันอยู่ช่วยพิมพ์ตอบให้หน่อยได้ป่ะว่าไลฟ์ ฝากถามน้องมิ้นแชมพูแมวกรุ๊ปดีไหมครับ
เฮ้ย
ดีมากเลยค่ะ
มิวกรุ๊ปแมวกรุ๊ปดีไหมเออดีไหม
รู้ ดีมาก เพราะว่ามันจะช่วย มันเป็นตัวร้อนนิดนึง มันจะต้องลงก่อนแชมพู เพราะว่ามันจะกัดสีขนที่มันดำๆออก
เออเนี่ยน้องมิ้นเมื่อไหร่น้องมิ้นจะทำพวกผลิตภัณฑ์แมวอ่ะเขาน้องมิ้นชอบแมวมากนี่จริงๆนะอันนี้ขอไม่เห็นหน้าหมอเอกนะแต่แบบอยากจะบอกเหลือเกินว่าน้องมิ้นชอบอะไรที่เกี่ยวกับแมว
น่ารัก อืมพี่
ชอบ
ที่
ผลิตภัณฑ์
ถามว่าใคร
เขาดมเขาลองเขา test น้องต้อง
เขากินเลยค่ะ
แทบจะแบบนั่นเลยอ่ะคือไปเดินด้วยกันไปซื้อของนะครับอันนี้ขอเมาส์นิดนึงน้องมิ้นแบบถึงขนาดแบบเอามา
กินเลยอ่ะ
test เองอ่ะคือเราตลกมากเลยอ่ะแบบเฮ้ยมิ้นนี่มันของแมวไม่ใช่เหรอบอกไม่เป็นไรหรอกพี่หมอ
เพิ่งโดนข่วนมาวันนี้
ใช่แล้ววันก่อนโดน
พาไปอาบน้ำ วันก่อนก็โดนจิกลูกตาบวม
ตรงนี้ด้วยใช่
เออ
แมวมันอาละวาด
น้องมิ้นอัปเดตจริงเปล่าอ่ะทำไมกดไม่ได้
น่าอับอายมาก วิเรากินส้มตำได้ไหมส้มตำเป็นอาหารคลีนหรือเปล่า
ดีครับ low carb
ดีค่ะทุกคน
โนครับ โนครับแต่มัน
low carb แล้วก็ low fat ด้วยครับ
ตัวแฟตด้วย
พี่หนึ่งนี่เขาเป็นแบบเทรนเนอร์เลยนะ
เอาพี่เหมือนเป็นเทรนเนอร์ดูหุ่นก็ให้อยู่อ่ะ
พี่หนึ่งแจ็คขึ้นหน่อยแจ็คขึ้นหน่อยพี่หนึ่งแจ็คขึ้นหน่อยพี่
โชว์กล้ามแขนหน่อยได้ไหมครับ
ไหนๆพี่หนึ่งบิดกล้ามโชว์เลยยังกับป๊อปอายอะ
โอ้โห ใช่แต่คิดแต่เห็นหน้าเขาอ่ะพี่นึกถึงใครรู้ป่ะ
ใคร
น้องม่อน
ทำไมอะเหมือนมอน
มันมีความทรงม่อนเหมือนกันอ่ะ
ทรงม่อน
ใช่
พี่หนึ่งยังไม่เคยเจอน้อง
ใครอ่ะ
น้อง
เออ
น้องชายของมิ้น
ชายมั้ง
อ๋อน้องคุณเหรอครับ
กำลังดูพี่มิ้นในละครหวานใจกับนายตำนิงอยู่เลยเปิดทีวีและโทรศัพท์เลยตอนนี้
โจ
พี่มิ้นกับพี่ผาคู่นี้น่ารัก
อายมาก
พี่หมอเจอพี่โอ๊ตบ้างไหมคะเจอเจอเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะไลฟ์ให้
พี่หมอเจอน้องอะไรนะน้องอะไรบ้างไหม
นะครับ
น้องตะวออะไรนะ
อุ้ย ไลฟ์อยู่ครับ
ปวก็มาอีกแล้วอะ
ตัวอีกแล้วว่าเบื่อจังเลยอ่ะ
ไลฟ์อีกแล้ว เอาฝากอะไรหน่อยเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะอุ้ย
ฝากซื้อของ
อยาก
มาให้กินด้วยขนม
อยากกินในนั่นอ่ะที่เป็นในโปเตโต้อ่ะ
แล้วเหรอ
ได้ปะ
เออถ้าบอกทางหมอไม่บอกชื่อพวกเราอาจจะไม่ได้กินนะต้องบอกว่าหมอเอง
ขอได้ปะคะ หมอเอกอยากได้
อุ้ย
หมอเอกอยากกินขนม
เฮ้ยทำไมไม่ถึง
ไลฟ์ทำไมแก้วแก้ว ฝากเชียร์น้องตะวันด้วยนะครับ
หนูหมายถึงขนม
พระเอกเจนใหม่รุ่นน้องเด็กกว่ามิ้นอีก
ไม่ได้เด็กกว่า
เอาเหรอเหรอเหรอเออ
เขาเป็นพี่หนู
เขาโตกว่า
ทำไมคนนี้ดูพิเศษกว่าคนอื่นนะคะพี่หมอ
ก็เขาน่ารักเขาเป็นพระเอกรุ่นใหม่เจนใหม่หน่อยให้มาดูเด็ก
อ๋อพี่ว่าพวกพระเอกรุ่นเก่าๆของหนูที่อยู่ตอนนี้เหรอคะ
ชาลิดาเธอจะร้ายทำไมนั่นเธอพาดพิงไปหลายคนมากเลยนะ
เธอเอาพี่พูดเองถูกพี่แก้ว
เธอพาดพิงไปถึงพี่ป้องหนึ่งล่ะ
เออแต่วันจะ
ว่า
ผมไป follow เขาใช่ป่ะ
เธอพาดพิงไปถึงพี่
แล้ว
เก็บไป
โทนี่หนึ่งล่ะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
พี่เป้อารักษ์หนึ่งล่ะโอ้ย
เขา screenshot แล้วส่งให้เพื่อนเขา
หลายคนเลย
ส่งให้เพื่อน
ก็พี่พูดเองว่าเป็นพระเอกเจนใหม่
พี่โอนอีกพี่โอน
แล้ว
มันก็ถือว่ารุ่นใหม่แต่ก็อยากได้รุ่นใหม่เพิ่มเออ รุ่นเด็ก
รุ่นใหม่
เขาอะไร
รุ่นใหม่กว่านะ
ๆใช่
แล้วคือแบบผมไม่
แต่รุ่นเก่าก็
รู้เลยว่า
น้องมิ้นกับมาตูมจะเจอกันไหม
ยังอยู่
เดียวอ่ะ
เนี่ย
ยังเนาะ
มาตูมวันนี้ใส่มงกุฎไปดูคอนเสิร์ตคริสติน่ามั้งคะรู้สึก
โอ้ยคริสติน่าอยากดู
เอาเหรอ ชลิดาอยู่ไหนกันครับมากินข้าวครับ
It's not like เรื่องแบบดี
เออ
พี่มิ้นพี่ผากินน้ำแก้วเดียวกันเหรอ
เปล่าไปขโมยของเขากิน
โอ้ย
กินหมดแล้วไง
ของตัวเองหมดแล้ว
กินของตัวเองหมดแล้ว
ลายมากจริงแต่มิ้นท์ชอบขโมยของคนอื่นเขา
ของฉันของเธอ
พี่มะตูมหายไปไหนพี่มะตูมติด อุ้ยพูดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวโดนนางว่ากลับ
ติดอะไรอ่ะ
ให้แมวเนี่ยนะ
พี่มะตูมหายไปไหนอยากจะบอกว่า
โอ้
อ๋อ
อะไรนะติดผู้ชายเหรอ
แต่จริงๆก็เป็นเรื่องปกตินะพี่มาตูมอ่ะ
โอ้ย ใช่ไหม
อ่าแล้วปกติ
จริงๆพี่หมอพูดก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
อืม
<laughs>
ก็ถูกแล้วใช่ไหม
เออ
มันเออนี่ใช้ไม่เป็นนะเนี่ย
เอามาเร็ว
อันนี้อร่อยอ่ะ
105 คนละ
อะไรอร่อย
เอาแบบนี้เอาแบบนี้อันเนี้ย
ทำหน้าตรงตรงๆทำ
ไหน
ขนมญี่ปุ่นอ่ะ
หน้าตรง หน้าขึ้นมาหาไม่ใช่เอียงคอลง
เอาแบบนี้ใช่ไหม ฝากน้องตะวันดูไว้ด้วยนะครับ
เอาทำไงอ่ะอ๋อคุณต้องลงมา
ใครก็ได้ไปดูให้หน่อย เม้นเลยแอดตะวันวีบอกน้องแก้วกับน้องมิ้น อยากกินขนม @tawan_v
โอ๊ยทำไมอะของหนูชื่ออะไรไอจีหนูอะ ไอจีพี่แก้ว
มิ้น มิ้น underscore ชลิดาโหโชคดีทำการบ้านมาแล้ว
ของหนูอ่ะ
ของหนูเปลี่ยนมาแล้วเป็นแอดแก้วจรินเลย
เอ้ยอะไรนะ
KAEW ถูกแล้วเนาะแล้วก็ JARIN มิ้นชลิดา MINT_CHALIDA นี
แอบดูปะเนี่ยมีจดไว้ปะเนี่ย
่ ไม่ดู
แล้วของหมอเอกอะหมอเอกชื่อ
หมอเอกหมอเอก underscore
หมอเอกมี underscore ที่ไหนเนาะเยอะพระ
หมอเอกนั่นก็
จำไม่ได้เหรอ
หมอเอก
underscore TAWANV
โถน้องมิ้นสั่งเพิ่มอีกแก้วไหมคะ
เอ๊ะ
พี่มิ้นเป็นคนที่กินของตัวเองก็ไม่หมดอ่ะชอบแย่งคนอื่นเขา
กินใบบัวบกของพี่หมอดีกว่า
อย่าร้าย ถ้าไม่เจ็บช้ำในหัวใจอ่ะกินไม่ได้หรอก
เออถ้าไม่เจ็บช้ำในหัวใจห้ามกิน
ถูก
มันอร่อยยังไงเหรอพี่ใบบัวบกเนี่ย
จริงๆใบบัวบกอย่างเดียวมันอร่อย
มันมีน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะ
พี่มิ้นพี่แก้วร้องเพลงคู่กันให้ฟังหน่อยพี่แก้วร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ให้พี่แก้วลองอะนะ
เดี๋ยวพี่แก้วร้องอะได้นะแต่พี่มิ้นร้องนี่
ทำไมคะพี่หมอ
<laughs> ทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะทำหน้า
หมอเอกจะไลฟ์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เขาก็ชอบร้องเพลงแบบโจโจ้หน่อยน้องมิ้นอะถ้าเขาเวลาออก้งานนี่เขาจะสไตล์โจโจ้
ไอ สาวบางโพอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ <laughs> ไม่
โจ๊ไปอ่ะโจ๊ไปอ่ะ
แก้ว โจไปโจไปโจไป
พี่แก้วไปไกลมากมันตามไม่ถึงจริงๆ
ไปไกลอ่ะไปไกล
ไกลมาก
แอลสาวบางโพคิดได้อ่ะ
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆพอละเหนื่อย
อย่างพี่มิ้นนี่ร้องเพลงอะไรบ้างครับ
ซึ่งดิฉัน
แต่เขามาเก็บค่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะตอนนี้
ปกติ เออเหรอเออเนาะ ปกติ
เราลอง
ร้องแต่เพลงช่องสาม
ออกงาน <laughs>
Happy Birthday ก็ต้องเป็นของช่องสาม
เป็นเพลงละครเหรอ
พี่มิ้นยังไม่ถ่ายละครนะคะช่วงนี้พี่มิ้น
ว่างงานมากละครไม่มีบทจะถ่ายถ่ายไปเยอะมาก
จริงเหรอ
รอบททั้งสองเรื่องเลยค่ะ
เอาเหรอ
มีใครเขียนบทเก่งๆไหมคะ
<laughs> น้องมิ้นใกล้จะได้ถ่ายฉากร้องลิเกหรือยังคะแอบอยากฟัง
บทยังไม่มาเลยค่ะ อีกยาวไกล
วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ หมอชวนหน้าแล้วครับ
อุ้ยร้องลิเกนี่ยากนะเนี่ย
โอ
ใช่
้
ให้พี่แก้ว
นี่ใครกดไลค์เนี่ยแก้วเหรอ
หนูเอง
ว่าแล้วเชียร์
นางหันกลับไปกดไลค์ตัวเองอยู่นะ
<laughs> กดอะไรตัวเอง
พี่เอกหัวหน้าบ้านมาริดาแน่นอน ตัวจริงเสียงจริงอุ้ย ถามว่าแคร์น้องภูผาไหมไม่ <laughs> ชลิดา
ฮะ
แคร์น้องภูผาไหมไม่
ไม่เอา
เชียร์มันมินมาริโอเย่เย่เดี๋ยวมาเดม
ผาก็เชียร์ผาเชียร์ใคร
พาเชียร์ใคร
เชียร์ใคร
คู่จิ้นอ่ะ
ใครก็ได้
เอ้าเขาบอกให้เลือก
ให้เลือก
ให้เลือกด้วยเหรอ
มิ้นอะไร
มิ้นหมอเนี่ย มิ้นหมอเอง หรือมิ้นมะตูม
ถามเราสอง
หรือมิ้นมะตูม
ชาลิดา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 ไม่เอานะ
เขาจิ้นมินมาตูมค่ะ
<laughs> มินมาตูมเหรอ ไม่เชียร์พี่หมอแล้วยังจะไปเชียร์คนอื่นนะเดี๋ยว
แล้วหมอนั่นก็บอกแล้ว
นี่น่ารักเนาะนานๆทีน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมดแหละต้องหาพี่อ่ะ
ชมแต่ผู้ชายอีกละ
เขาเป็น
โอ้โห หาแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
กินข้าวครับ
<laughs> ชอบอ่ะ
ชัดเจนปะ
เออชอบ
แก้วเธอดูหัวเราะมีความสุขมากเลยนะ อยากจะกัดน้องแก้วเนาะ ยั้งปากไว้อยู่เนี่ย เธอถามว่าอะไรยังไง
ถามแล้วว่า เธอตามเพื่อนเธอดิ
เออ พี่ไม่ได้ว่างยาวขนาดนั้นนะครับ
ไม่โทรเลย ลง5 โมง
บอกฟรี
บอกอาจีไม่ใช่เหรอ
น้องผามีคนบอกว่าพี่ผาก็ต้องเชียร์มิ้นท์ผาสิ
เราเป็นคู่ละครนะผมไม่ได้ถ่ายละครก็เลยอืม
ใช่ไหม แล้วตกลงถ้าเป็นเรื่องละครนี้เชียร์ใครครับ
พี่หมอครับฮัลโหล
พี่หมอไม่ได้เล่น <laughs> ไลน์ทำไม
ผมไม่รู้
แก้ว
หา
พี่มิ้นหัวเราะน่ารักมาก พี่แก้วพี่แก้วแล้วกัน
หนูกำลังทำงานอยู่
<coughs> เดี๋ยวพี่แก้วจะกดไลค์เองเล่นเองอ่ะชอบตรงเนี้ย
กดไลค์
<laughs> นั่งกดไลค์
กดไลค์ก็กดไลค์ก็ไม่ได้ซื้อสติกเกอร์ก็ไม่ได้ชีวิตไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ส่งให้ไม่ได้ด้วย
ไม่มีใครรู้วิธีการซื้อสติกเกอร์จริงๆหรอ
อ่ะเร็วใครที่รู้วิธีการซื้อสติก
เหมือน
แบบ
เกอร์แล้วส่งให้
ซื้อแล้วส่งของขวัญให้เพื่อนอ่ะ
เขาต้อง
มันไม่ได้แล้วปะ
แต่ประเด็นคือ ชอบพี่แก้วอ่ะสวยมากค่ะ
เมื่อกี้ลองแบบกดในเน็ตแล้วมันบอกว่า มันไม่มีแล้วอ่ะ
มันไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไร
ว่า
หนู
พี่ผาหล่อมากแต่พี่ผาเริ่มอ้วนแล้วนะ
เนี่ยผมมีเทรนเนอร์ไง
มีความรัก
อะไรนะ
ผมมีเทรนเนอร์เนี่ย
มีความรัก
เนาะ
แก้วน่ารักมากรักแก้วค่ะแก้วน่ารักอ่ะ
ไม่รู้ค่ะบอกว่า
นี่น่ารัก
ตอบหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ
อ๋ออยู่ อ๋อเข้ามา
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่ปัญหามัน
นี่ตอบในนี้
พี่หมอน่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ พูดก็ได้เธอไม่ต้องพิมพ์ตอบก็ได้
อ๋อเหรอ <laughs>
ทำไมอ่ะ
<laughs> คนชมน้องแก้วไง
เพราะเขาแบบอ่ะ เมนตอบ
แก้วก็อุตส่าห์เข้าไปเม้นตอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะน่าเอ็นดูอ่ะ
มีร้านค้าในไลน์คืออะไรอ่ะ แล้วซื้อสติกเกอร์ได้ด้วยเหรอ
ไม่แล้วทำไมเขาถึงซื้อส่งมาได้
เออน้องแก้วพี่มีคำถามครับช่วงนี้พี่ป้องถ่ายละครหนักมากเลยมีอะไรฝากถึงไหมครับ
ค่ะ ก็พักผ่อนเยอะๆแล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับ ทำไมมีต้องหัวเราะแบบนั้นล่ะครับ
<laughs>
ไม่ยอยหากินข้าวอยู่
อันไหนข้าวคะ
<laughs> เรื่องร้ายเนี่ย <laughs> อย่าร้ายกับพี่หมอ
หนูไม่ได้ร้ายอะไรเลยหนูกินข้าวอยู่ ข้าวก็ไม่มีนะ
แก้วสวยอ่ะพี่แก้วสวยมากอันนี้แซวๆกันนะบอกไว้ก่อนนะไม่มีอะไรนะครับเล่นๆกันคนรู้จักกันทั้งนั้น
พี่หมออยากกินอะไร
<laughs> นั่นน่ะดิกินอะไรดีสั่งอาหารอะไรหน่อยเถอะ
อะไรแก้ช้ำใจได้อีกอะนอกจากน้ำใบบัวบกแล้ว
สั่งเลยสั่งเลย
อ๋อนั่นดิ
คิดถึง FFK
พี่หมอดูพี่หมอดูเห็นไหม
อ๋อพี่หมอ
หมอชอบ
พี่หมอเร็วพี่หมอหันไปเร็ว
อะไรนะครับไม่รู้เรื่องครับ
พี่หมอชอบ
พี่หมอหันไปเร็ว
<coughs> ไม่มีอะไรครับ
ไม่กล้ามอง
พี่มิ้นผมสวยมากเลยครับ ตั้งตาแบบตั้งใจดูเม้นดีกว่า
แหมทำไมตาแบบลุกลี้ลุกลนขนาดนั้นนะพี่หมอ
มิ้นทานอาหารว่างใช่ไหมครับไม่จริงอ่ะชาลิดาน่ะ
ว่างมากจานอะ
มันสามารถซื้อแล้วโอนตังค์ให้เขาและระบุว่าส่งเป็นของขวัญให้ใครค่ะก็นั่นน่ะเขาทำแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเนี้ย พี่แก้วกับพี่หมอก็มีเหรียญแต่อยากส่งให้น้องมิ้น
ไม่ใช่ แต่ทำไม่เป็น
ส่งยังไงวิธีการส่ง
ใช
ใช่
มันไม่มีคำว่า send as gift แบบ
่
อ่ะ
สมัยเมื่อก่อนแล้วเหรอ
ส่งไม่เป็นอ่ะ
มันไม่มี send as gift เหมือนแต่ก่อนแล้วอะ
ใช่ มันไม่มีให้แล้ว
เฮ้ยมีคนรู้ด้วยอะพี่หมอท่าทางจะเขินใครอีอี
อยู่ไหนกันแล้ว ว่า อุ้ยมีด้วยเหรอ
เขินผู้ชายตรงข้ามนั่นแหละค่ะ
เอ
เอ้
ไม่เขิน
อ
เห็นกล้ามไม่ได้เลย
อย่าหายอ่ะใครเนี่ย
ยอุ้ยเห็นนิด
กล้ามไม่กล้า
น้องเว้ย
เห็นในนี้จริงด้วยเหรอเห็นนิดนึงอ่ะ
มองเลย
<coughs> พี่หมอถ้าเขินใคร เว้ยน้องเวนเจียว นะครับ ไม่ได้เขินครับแต่พวกน้องๆมันชอบแกล้งพี่หมอครับ
Mm-hmm.
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
โดยเฉพาะมีหัวหน้าเป็นชาลิดาที่ชอบแกล้งคนอื่นครับ
วินี่วินี่วิดีวิชีแบบว่าอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
I came, I saw, I conquered.
อ๋อโอเคไม่ซอยคอนเคอร์
แล้วโดยมากรูปสักนี่มันจะมีความหมายนะแล้ว
ฉันมาฉันเห็น
อะไรครับ
คนที่สักเนี่ยรูปสักเนี่ยมันมีความหมายนะครับ
ใช่ครับ
แล้วการสักเนี่ยคือเราสักอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจิต
คนเป็นอย่างนั้นเหรอ
คล้ายๆเหมือนแบบมันจะเชื่อมต่อกับลายรูปภาพหมายถึงว่าวิสัยและความนึกคิดอย่างเช่นอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยเขามีเป็นนกอย่างเงี้ยพูดได้เลยว่า
นก
แน่นอนไม่ใช่ว่านกนะ <laughs> หมายถึงว่า
<laughs>
เป็นคนอิสระไม่ชอบให้ใครมาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องฮะใช่ freedom
freedom
สีดำเออ
freedom so
เนี่ย <coughs> ดูดวงไปด้วยเลย
<laughs>
แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ต้องไปหาหมอเอกที่บ้านครับ
เอ้ยทำไมพี่หมอน่ากลัว
ค่ะที่บ้านน่ะน่ากลัวมาก
ไปบอกเดี๋ยว
กลัว
เธอแต่เดี๋ยวเธอพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่เสียเว้ย
อ๋อ
ปกติพี่หมอดูดวงที่บ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอย่าร้ายอย่าร้ายเดี๋ยวพี่หมอดูดวงที่บ้าน
แต่จากการเขินนี่ก็
ดูจาก
ใช่ค่ะพี่หมอชอบ แก้วปริญญาเธอร้ายมากเลยใช่ค่ะพี่หมอ
อะไร
ไอ้คอมเมนต์ไอ้คอมเมนต์มาใช่
อุ้ย
ก็เขาถามมาหนูก็ตอบ
ครับ
ใช่ค่ะพี่หมอชอบอะไรคะตอบว่า
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆอย่ามาแกล้งพี่หมอไปเม้นกันเรื่องในพวกศิลปินที่น้องน้องรักชอบกันเถอะอย่ามาสนใจประเด็นพี่หมอ
อุ้ยมีคนเขียนว่ากล้ามใหญ่มาก
อืม
confirm ค่ะ confirm โดยพี่หมอ
อันนี้มาประเทศไทยนานไหมครับ
เอามาอยู่1 เดือนครับ
1 เดือนเหรอครับ
ครับ
งานแต่งเพื่อนเมื่อวาน
มาแต่งด้วย
อ๋อใช่ไหมที่ลงรูปเห็นลงรูปเมื่อวาน
ใช่
หนุกไหม
หนึ่งเดือนเองอ่ะพี่หมอ
หนุกไหม
กับวัย
กลับไปเหรอ
กับวัย เนี่ยอยู่กันถึงงานเลิก
นิดนึงอ่ะเพื่อนผู้ชายเนาะ
ฮะ
เพื่อนผู้ชายอ่ะเนาะ
อะไรครับ
มันจะสนุกหน่อยไงอยู่กับเพื่อนๆแกล้งแก๊งเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ฮะใช่ ใช่ครับ
อุ้ยมีคนบอกว่าน้องน้องหนึ่งกล้ามใหญ่มาก
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่หมอเหงื่อตกทำไมอ่ะ
เออทำไมเหงื่อแตกอ่ะที่นี่ก็เปิดแอร์เย็นออก
นี่ดู เวลาเป็นน้องผู้หญิงสองคนเนี่ยมันร้ายกันแค่ไหนเนี่ย
เออทำไมทุกคนต้องพิมพ์คุยกับพี่หมออ่ะ
นี่ใครเขียนเนี่ยฉันเบื่อจริงเลยฉันยิ่งชอบทำได้ทานด้วย
อยู่ตรงเนี้ยไม่นั่งคุยกับพี่หมอต้องนั่งพิมพ์กันด้วยอ่ะพิมพ์บ้างดีกว่า
พี่หมอดูอินมากเลยนะครับกับเลิฟนี้ผา ผาอะไรอีกแล้ว
กับอะไรอ่ะกับอะไร
แต่ละคนนี่มันเล่นกันเองใช่ไหมเนี่ย
กับไลฟ์นี้
ไลฟ์ด้วยนะดีที่แบบอินกับไลฟ์นี้ แต่อย่าให้บ่นเรื่องนึงอยู่นะได้ข่าวมาอยู่นะอย่านะเนี่ยชอบแอบนะ ชอบหนูซ่อนชอบหนูเดี๋ยวจะโดนตีนะ
อย่างนี้มันด่าเรา
ไม่ผ่าแล้วจริงอ่ะ
อะไร
อย่างนี้มันด่าเรา
ว่า
ด่ายิ้มขาแตกแล้ว
ไหน
ใคร
ก็ผ่าจะขอดูรูปนี้หน่อยพี่หมอหยุด
อะไรอย่า
เมื่อวานอ่ะที่เพื่อนเขาทำท่านี้กันอ่ะ
อืม
เอาของพี่หนึ่งก็ได้ที่แบบที่นางยืนเป็นรูปตัวเอสอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่หมอเป็นหมอหรือชื่อหมอคะ
ไหนรูปไหน อยู่ในไหนที่
ทำมือยังไงไม่รู้คะทำมือยังไง
อ๋อคุณน่ะเหรอ
รูปหมูอันเนี้ย
ในมือผาภูผา
ดูตัวไม่ดูตัวดิ เป็นแบบ S curve อะไม่ใช่รูปนี้ดินี่
อ๋อ
ชลินเมื่อไหร่จะได้เจอ
อ๋อ เออ
นั่นน่ะสิใกล้แล้วเนาะ
ใช่ไม่ใช่อันนี้พอแล้วด้วย
แบบนึกว่าแล้วคำว่า
ใกล้แล้วเนาะเดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆ
man flex กับ woman flex ไม่เหมือนกัน
รอติดตามด้วยนะครับ
พี่หมอ
ใช่ค่ะ
เวลาเขาให้เรา flex ใช่ไหมเราเวลาเรา
ไม่
เฮ้ย
ทำสุดเราต้อง
หนูชักไม่มั่นใจกับท่านี้แล้วค่ะ
งอนมากงอนมาก
ไหนมาดู
ว่า S curve อันเนี้ย
น้อง ครับ ก้นน้องจะยงงอนไปไหนครับคุณภูผาเตชะณรงค์
ชอบมาก
แต่ S curve เลยอ่ะพี่หนึ่ง
ได้เขามาเขาสอนให้ squat ดี
อ๋อสควอ
วอดนะ
สควอ
ตด้วยนะสควอตแหมใจไปได้เหมือนกันนะเนี่ย
สควอ
เชื่อแล้วว่าไม่จน
ขอดู squat หน่อยขอดู squat ตรงไหน
อันไหน
เอาเพิ่งลง หนักหนักหนัก วิดีโอในเครื่องไม่มี
พี่หมอน่ากลัว
ไม่หมดเลย
ชอบทำลับหลังอย่างนี้กับเราหรือ
นี่
โอ้
เปล่า
เดี๋ยวทำอะไรดูทำอะไร
โห
เออน่า
inner ชัดมาก
เดี๋ยวทำอะไรดู
กลัวเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่หมอต้องทำอย่างนี้
พี่หมออะไรพี่หมอพี่หมอพี่หมอนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา
พี่ผาหน้าเด็กจัง มีแซวนะครับผา
อะไร
โห
โอ้โหดี
นี่คือใครอ่ะ คือคนนี้เหรอ
ว่าเจอใน Facebook
ครับ
ถามจริงของยูเหรอ
เจอใน IG
ไหนครับ รูปอะไร อ๋อ
ยูเหรอ
ครับ
โอ้ยพี่หมอทำไมต้องหน้าแดงด้วยอ่ะ
จับกล้องแทนพี่ก่อนมือสั่น จับกล้อง ไปไม่ถูกเลยมือออกมือเลย ไหนมาตรงนี้สิ
พี่หมอทำไมแบบ
ไม่พี่หมอจับสิ
ทำไมมือถือมันร้อนขนาดนี้อ่ะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่าไล่
ถ่ายคนนี้ที่จะหน้า
ไม่หมอ
อย่าไล่
แดง
บอกว่าก้นผม firm ก้นผม
อย่าไล่อย่าไล่
firm จริงๆหมอไม่เชื่อของก้นผม squat ดี
เออโอเคโอเคโอเค ไอ้ทำไมเดือแก้ว ชอบแกล้งพี่หมอแบบพวกนี้อย่าให้จับกล้องเองเลย
เล่น
แก้วใจจะมีผลงานใหม่ๆให้ติดตามไหมครับมีแน่นอนครับ
ไม่จิมจะเล่นทำอย่างเงี้ย
สิ้นปีนะคะ
สิ้นปีครับยาวเลยทีนี้สิ้นปีนี้หลังงานเต็มเลยครับ
ในจิมใครก็สอนเที่ยวอะไร
พี่มิ้นเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าราศีสิงห์ระวังอ้วนนะคะ
แต่ตอนนี้ใหญ่กว่าตอนนี้อีกนะ ในรูปแบบตอนมันดูใหญ่กว่าตอนนี้นะ
ระวังเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันแบบ
ในรูปมันดูใหญ่ตอนนั้นเป็นลีนตอนวิ่งไปก่อนเล่นเนาะ
พี่มิ้นเปลี่ยนโปรในไอจีทำไมเปลี่ยนหรอ
อืม
ไม่ทันสังเกต
ตอนนั้นบล็อกแบบบล็อกตัวเบลเริ่ม
เปลี่ยนตั้งนานแล้วนะ
เปลี่ยนตั้งนานแล้วใช่ไหม
เลยแบบหนาเลยอะตอนนั้นนะ
อืม
ฟินรูปคู่มิ้นผ่าเมื่อคืนมากค่ะรอดูละครมิ้นอยู่ค่ะ
อยู่ที่มันแบบ
ทันด้วยอ่ะชาด้า
มันอาหารมันแบบตามยากใช่ไหมมันกินอาหารแบบที่ต้องการยาก
แต่ท่านี้แบบเล่นทำเนี่ย
หมอโดนแกล้งใช่ครับ
คือพยายามจะลุกจาก
รู้จักเวท
อุ้ยน้องชายเข้ามาดูต้องเก็บ สำรวมนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ลุกไม่ขึ้นไง
น้องชายตัวเองเดินเข้ามาดู แก้วนี่เธอจะไม่หยุดกดไลค์ใช่ป่ะ
นี่ก็ร้อยอันนี้ร้อย
ก็หน้าจอมันว่าง
เออเออเออก็น่า
อะไร
แล้วเติมไม่เต็ม
รักเนาะ เออ
อันนี้เบนช์
เออชอบอย่างเงี้ยพี่ก็ดูแล้วมันเพลินดีนะ
100 โล 20ครั้งละ
เพลินอ่ะ
โอ้โห
อ่ะช่วยกันกดไลค์หน่อยช่วย
มีแบบอะไรลอยๆมา
นี่ 100 โล100 โล ยกอย่างนี้
ถ่ายให้เห็นหน้าหน่อยค่ะเห็นหน้าใครครับ
อืม
ยก20 นาที
ขอดูมิ้นหน่อยค่ะมิ้นมาละอ่ะ
บ้า
หมอหน้าแดงอ่ะใช่
เขายก 100 โลอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยว ปั๊บมานี้ตอนแรกปื้มปั๊บใช่ป่ะให้ปั๊บนั่งฝั่งนู้นให้น้องเขามานั่งอุ๊ยลืมไป
อุ้ย อุ้ยไลฟ์อยู่
ลืมตัว ลืมตัว
น่ากลัวจังเลย
พี่หมอเนี่ย
นี่
ค่ะ
นะ
หมอชอบดูลายสัก
ต้องมีการวาง
โอ้ยอยากกินไอติมมีไอติมคลีนอะไรที่กินได้บ้างป่ะ
มีการแบบโอ๊ย
พี่มิ้นพรุ่งนี้มีถ่ายละครสายทานหัวใจไหมคะ
อะไร
แก้วมิ้นจิ้นค่ะใช่สองคนนี้เขาชอบเล่นอะไรกันด้วยแปลกๆด้วยนะจะบอกให้
ไม่ได้ไปห้องน้ำ
เล่นอะไรกัน
สองคนนี้เขาชอบเล่นอะไรกันแบบ แก้วเขาสาววายด้วยนะจะบอกให้
เราว่า
เอ้ยเธอรู้ป่ะเขาดูหนังแนววายด้วยนะแก้วอะ
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบ
ตลกวะ
พี่หมอเพิ่งแนะนำ
เรื่องใหม่ให้นางดูเรื่องหนังจีนที่พี่ไปตามดาราจีนคนนั้น
เรื่องใหม่ หนังจีนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เรื่องนั้นน่ะดังมากไง
เออเดี๋ยวจะวันนี้จะดู
ดังที่เมืองจีนมาก
ไม่อินจีนอ่ะ
ความจริงก็ไม่อินเหมือนกัน
พี่แก้วจะมีละครตอนไหนครับโอ้ปลายปีเลยครับ รัชดาชาดามากหน้าแดงมาก
รอพี่ก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ไปเป็นเชฟ
เห็นวันก่อน <coughs> เห็นมีอะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะอันนี้ให้เวลาอีก3 นาทีนะครับมีใครจะถามอะไรพิเศษไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแล้วถือเมื่อยแล้ว
เห็นอะไรหรอ พี่หมอชอบวายไหม
พี่หมอก็ชอบเหมือนกันครับ
อะไร
มากค่ะ
ชอบมากเลยครับ
โอ้โห
สาวกตัวจริงสาวก
เรื่องล่าสุดนี่
ตัว
ไฮโลอีนนะฮะภาษาจีนเรียกว่า heroin addict
เรามาเป็น กำลังใจให้วอลเลย์บอลไทยดีกว่า ใช่ สาววาย
พูดถึงวอลเลย์บอลไทยหน่อย
สู้ๆทุกคน
ไม่แต่ว่า นี่เขาเห็นข่าวเขาไหมอยู่ดีมีข่าวหลุดมาว่าเป็นสาววายอะกับ
ใช่กับพี่หน่องเหรอ
ชื่ออะไรนะขวัญจิตอะไรอะไร
ปลื้มจิต
พี่ปลื้มจิต
จะเบอร์จิตแต่ขวัญจิต
พี่หมอทำไมเป็นคนนี้หนูจะฟ้อง
ความ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษพี่ไม่ถนัดจำชื่อครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไหน
อุ้ยอุ้ย
ใครอะ
ใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เขาถ่ายชุดอะไรค่ะแรงทำไมอะ
โอ้ยโอ้ย
แรงทำไมชลิดาชลิดา
เอ้ย
ขอ
เป็นกำลัง
เดี๋ยว
รูปมิ้น
ใจให้ทีมวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะคะ
สั่งอาหารเพิ่มนะคะ
เอ้
สู้
นี่ใครอ่ะส่งให้ใครอ่ะ
ๆให้ใครไม่รู้
อ่ะ พี่แก้วเขากำลังอิน
แผลที่นิ้วแก้วหายหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ไปโดนอะไรมาพี่
ก็ตอนนี้พี่เรียนเลอกอดองอยู่
อ๋อ
แล้วก็แบบ
เออใช่สนุกไหม
พูดจีนเหนื่อย
อยากดูมิ้นสลับกัน
วันไหน
มาก
วันไหนพี่แก้วทำให้เราพวกเรากินบ้างดีกว่าเตรียมทำอะไรขนมอาหาร
ได้เลย
อยากเป็น FC พี่มิ้นทำไงคะไปตาม
อาหาร
IG พี่มิ้นเลยค่ะ
อะไรเหรอ
ฮะ
อยากอะไรนะ
เป็น FC
อ๋อ
ไปตาม ตามบ้านต่างๆเลยครับ <coughs> ชอบบ้านไหนเอาเลยพี่แก้วน่ารักจังเลยค่ะ ถ่ายสายทานวันไหนคะ
เบื่ออาหารอยากกินขนม
ตอนนี้รอบทอยู่นะครับเดี๋ยวเขาตอบให้
สายพานมีถ่ายอีกทีวันที่30นะคะ
อ่ะสลับกัน
นี่คือคำตอบสุดท้าย
ถ่าย30เหรอ
เดือนนี้ไม่มีเลย
จริงเหรอ ว่างเหรอ
ทำไมอ่ะ
รอบท
หอบหมดค่ะ
ไปทะเลไหม ไปทะเลไหมไปทะเลไหม
ได้
ชวนผ่าดิชวนแก้ด้วยช่วงนี้ยิ่งผอมเลย
ค่ะอยากไป
อยาก
อยากไปทะเล
จะได้ไปทำพิธีได้อะไรด้วยไง
เอออยากไปเหมือนกัน
เออไปไปไป
หัวหินปะล่ะ
ก็ใจมันเซ
เออเนี่ยพูดกันอยู่
ทะเล
เอามาดีเรื่องมาวันหนึ่งนี่
คือ มา
ได้ได้
<coughs> คืนเดียวพอเนาะ แค่คืนเดียวนะ ก็ใจมันเส
ทะเลคือจุดหมาย
มา <laughs> เอาใหม่ดีดีดี
อะไร เมื่อกี้คือฟังเพลงนี้บนรถกันใช่ไหม
<coughs> เอาใหม่ใหม่
ฟังทุกเพลงวิน
ที่เป็นเพลงอกหักของพี่หมอ
แก้วแก้ว แก้วร้องอีกทีนะก็ใจมันเซอะไรนะ
ก็ใจมันเซทะเลคือจุดหมาย นี่ร้องให้หมอเอกนะคะ
<laughs> โอ้โห
เราจะ ไปเซด้วยกันที่ทะเลนะคะ
<laughs> เดี๋ยวฉันจะชวนเซให้หมดเลย
ปลาทะเลทะเลทะเลกันเถอะ
ทะเลทะเล
ไปกินกุ้ง
แก้ว <laughs> ไปกินกุ้งเออ อ๋อเออได้เนาะซีฟู้ดลืมไป <laughs> เมื่อกี้นึกกุ้งนั้นนึกถึงอยุธยา
อ๋อ ไปกินซีฟู้ด
โอเคไปแล้วนะครับ
ไปกินซีฟู้ดกัน
ไปแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทีละคนอ่ะไปละ
บายบาย
บ๊ายบายนะครับอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
มีถ่ายตัวเองด้วยอ่ะ
แน่นอนนิดนึง
ตะวัน